ลินคุยกับป้า
ไปหาเหมียวไหม ไปหาเหมียวไหมลูก หาเหมียวนะ หาเขตไงหาย่าหาย่าไปหาคุณย่าไหมฮะไปไหม ไปไหม ไปไหม ไปไหมลูก หาเหมียวนะ หาเหมียวหาเหมียวกัน เหมียวกัน เอาโชว์ลูกหอมหน่อย หอมพ่อหน่อย ไงล่ะไงล่ะ
อืมอารมณ์ดี
โอเค
คุยใหญ่เลย
โชว์หอมพ่อหน่อย หอมพ่อหน่อย
เฮ้ย เฮ้ย
น่ารักจริงๆเลยเอ้า โอ้เสียงดังมากเลย
เสียงดังมากวันนี้
มีเสียงดังมากเลยคุยดังมากเลย
นี่
ยิ้มลูกยิ้มโชว์หน่อย ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มหน่อยยิ้ม ยิ้มยิ้ม
จะคุย
จะไปหาลุงเหมียวเหรอ
จะคุยจะคุย
หาลุงเหมียวเหรอ หาลุงเหมียว
โอ้โห
หาลุงเหมียว
เสียงดังนะเรา
ไปแก้แค้นให้ลุงเหมียวชอบมาฉี่ใส่นะ
เงยฉี่ใส่
ฉี่ใส่ลุงเหมียวเลย
เอาชุดไปโชว์ด้วย เรามีชุดของเราเองแล้ว
หาเขตด้วยนะเขตชอบแกล้งนะ หาย่าด้วยย่าย่า ไงไง นี่เบะหรือคุยเนี่ยฮะ ฮะลูกยิ้มเลยลูกยิ้มอารมณ์ดีนะยิ้ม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  อืม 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 น่ารักจริงๆเลยอ้วน
สุบหน้าหน่อย Fayerin บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา
เราจะปิดคลิปนี้แล้วบ๊ายบายโอเค
ยบา ย